กลุ่มพลังงานจะขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยมีความเป็นไปได้มาก มีอย่างเดียวที่ทำให้เกิด การผิดพลาดคือไม่ไปต่อก็คือเซ็ตร่วงหนักแต่เซ็ตร่วงหนักอีกเรื่องเลยนะครับกลุ่มพลังงานเนี่ยถ้ามาดูจะพบนะครับว่ากลุ่มพลังงานเองถ้าดูแบบลึกๆจะพบว่าพลังงานเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นภาพที่สวยงามในแง่ภาพรวมนะครับเพราะว่ากลุ่มพลังงานเองเนี่ยสร้างเดิมทีเนี่ยสร้างฐานเท่ากันสร้างฐานเป็นแค่ W ก่อนหลังจากนั้นก็สร้างฐานยกสูงขึ้นมานะครับถ้าพูดถึงในแง่ของการเป้าการขึ้นเนี่ยตอนนี้คือลุ้นอย่างเดียวว่าจากตอนนี้ที่ตัวกลุ่มของเขาอยู่ที่สองศูนย์ สองศูนย์แปดแปดสามเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่า สองพันหนึ่งร้อย บวกลบอยู่ใกล้ตรงแนวต้านตรงนี้นะครับเป็นจุดสำคัญว่าจะทำให้ตัวกลุ่มพลังงานเนี่ยไปต่อได้ไกลแค่ไหนถ้าสามารถทะลุแนวต้านใกล้ สองพันหนึ่งร้อย หรือชนะยอดตรงนี้ได้คือยอดประมาณ สองพัน สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไปได้เนี่ยโอกาสจะขึ้นไปแนวต้านอีกระดับหนึ่งคือค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยอาจเกิดขึ้นได้นะครับก็คือขึ้นไปได้เยอะเลยเพราะว่าถัดไปอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย โดยประมาณนะครับถามว่าแล้วมัน overbought ไหมในช่วงนี้สำหรับกลุ่มพลังงานเองไม่ overbought ครับเป็นขาขึ้นและไม่ overbought ด้วยนะครับ Stochastic เนี่ยเพิ่งเคตันดีลแรกวันนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็บกขึ้นอยู่ ห้าสิบห้า ยังไม่ overbought นะครับถ้าไม่มีอะไรพลิกผันโอกาสที่กลุ่มพลังงานจะขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยมีความเป็นไปได้มาก มีอย่างเดียวที่ทำให้เกิด การผิดพลาดคือไม่ไปต่อก็คือเซ็ตร่วงหนักแต่เซ็ตร่วงหนักอีกเรื่องเลยนะครับอาจจะกดดันให้
เดี๋ยวนะ ก็คือพี่ชอมมองว่าพลังงานรอบนี้อาจจะวิ่งประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับถ้าถ้าเซ็ตไม่มีอาการร่วงหนักนะครับขอให้
โอเค ก็คือถ้าเซ็ตไม่ลงอ่ะ ให้เล่นพลังงาน เอาเอาง่ายๆเลย
ใช่เซ็ตไม่ลงงานคือถ้าเซ็ตจะไม่ขึ้นไม่เป็นไรทรงๆอย่าอย่าหลุดหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามหกหกก็คงไม่มีปัญหานะครับถ้าแค่ทรงๆ sideway เนี่ยพลังงานเนี่ยมีโอกาสนะครับ
อ่า วันนี้ฟันธงซื้อพลังงาน อ่า
ใช่ครับถ้าดูกลุ่มพลังงานเนี่ยขอให้เลือกตัวที่เป็นตัวนำกลุ่มและไม่ overbought ด้วยนะครับพลังงานถือว่าเพิ่งเริ่มต้นขึ้นมาไม่นานราคายังไม่ค่อยไปไหนไกลในกราฟ week และกราฟ month เนี่ยก็ยังยังเพิ่งในกราฟ week เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเพิ่งพ้นค่าเฉลี่ยสิบ week ยังไม่พ้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้า week ส่วนของค่าเฉลี่ยระดับสองร้อยเดือนเนี่ยมันลงมาเจอแนวรับสองร้อยเดือนพอดีก็เลยเด้งกลับขึ้นมานะครับตัวเซตเนี่ยนะครับในช่วงนี้เซตเนี่ยยังเป็นสภาวะที่ยังมีโอกาสที่จะผันผวนได้ง่ายนะครับก็ยังเป็นภาพของการที่ตัวเซตเองเป็นภาพของการวิ่งออกข้างนะครับซึ่งการวิ่งออกข้างตรงนี้คิดว่าน่าจะสรุปผลได้ชัดเจนตอนเดือนธันวาเนี่ยแหละว่าจะเลือกในทางชี้คือเนี่ยแกว่งเข่าข้างแล้วขึ้นหรือลงเนี่ยธันวาคงเห็นชัดถ้าขึ้นก็คือพ้นหนึ่งสี่สามสองถ้าลงเนี่ยเราเห็นปิดใต้หนึ่งสามหกหกนั่นเองครับ